คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดีวันจันทร์ครับที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาลาวพัฒนานะครับผมประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม วันนี้ครับตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้วิ่งรูดเจ็ดครับผม วิ่งรูดเป็นเจ็ดนะครับ สี่ตัวครับผม ห้าเจ็ดเจ็ดสองครับผม สี่ตัววันนี้ได้ห้าเจ็ดเจ็ดสองนะครับต่อไปก็จะเป็นสามตัวครับผม สามตัวสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอามาจากเอาสี่ตัวนี้นะครับไปตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังเป็นสามตัวแล้วพอได้สามตัวเราก็จะเอามาตัดอีกทีหนึ่งเป็นสองตัวเด่นสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดเจ็ดครับผม สี่ตัวห้าเจ็ดเจ็ดสองครับ ตัดสามตัวได้ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับผม กับเจ็ดเจ็ดสองครับผม ห้าเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดสองนะครับ สองตัวเด่นครับผมสองตัวเด่นเจ็ดสอง เจ็ดห้าครับ เจ็ดเจ็ดครับผม สองตัวกันครับห้าสองครับ ห้าสองก็จะเป็นห้าห้า ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดเจ็ดครับผม สี่ตัวห้าเจ็ดเจ็ดสองครับ สามตัวห้าเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดสองครับผม วิ่งรูดเจ็ดนะครับ สี่ตัวห้าเจ็ดเจ็ดสองสามตัวห้าเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดสองครับผม สองตัวเด่นครับเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด ตัวกันเป็นห้าสองกับห้าห้าครับผม สองตัวเด่นครับผมเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดตัวกันเป็นห้าสองกับห้าห้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงนั้นทุกวันนะครับ สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ